เห็นว่ายังอู้ โอ้คือมันแต่เนาะคนเธอนี่ ยิ่งได้เสียงวืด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 แทงเนาะคนเธอครับปุ๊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 บ อู้ยครับไปน้องหดพัก โอ้คือมันแต่เนาะคนเธอนี่ โอ้เบิ่งสวนเบิ่งครับผมยามแรงครับพี่น้อง ทุกผู้ท่าน โอ้เพิ่นหดผักหดหยังเนาะสุดยอด หดกินข้าวกินไข่ไปตัว คือมันแท้ ไปยัง โอ้ มันห่อนแล้วเครื่องอะมันห่อนแล้ว คือเฮ็ดป้ายหน่อยแท้ป้ายหน่อยป้ายของอย่างของแท้บ่หยอง
มันผงดีมันผงดี
บ่โอ้ ให้ให้ให้ หดยางแฝกนะ เห็นบ่หยองอู้ โอ้ผุ่งดีลีครับผม
มันกล้วยเอา
<laughs> สุดยอดโอ้บรรยากาศครับบ่หยอง ว่าสิมาหาลักมะเขือได้นี่ อุตส่าห์ซุ่มเลย
โอ้ยมันรักบักเขือวะ
โอ้เขือเทศเขือเทศ
ประเทศอะไรเนี่ยนี่นี่นี่ฟังพี่
ให้ให้ให้ โอ้ยครับผม
นั่นน่ะคู่อ่ะ
ให้ให้คู่ให้คู่
ตัวข้าง
ปลานิ่นปลานิ่นปลานิ่น โอ้มะเขือเทศบ่าวยองครับผมสุดยอด
โอ้ยผมป่วยมันมันใต้
ให้ ฟังพุ่นคืองามแท้บ่าวหยอง กล้วยคืองามฟังพุ่น
โอ้แบบ เบิ่งดีเนาะ
โอ้มาตรฐานนี่ลีเนาะ เดี๋ยวใจเย็นๆเบิ่งบ่าวหยองหดผักก่อนไหม ของน้ำแล้วนะ ใส่ไปการไหนแล้วบ่ ใส่ไปการไหนยัง
ยังยังยังบ่มีน้ำ
บ่
ยังบ่เปิดใส่น้ำนะ
เอา โอ้ หนีหนีมาอยู่ตรงหน้านี่ลบโควิดตัวนี้
โอ้ลีมันแหละ
โอ้
ตรงนี้ อยู่ทงอย่างเดียวครับ
อยู่ไอ้หมอชิดนี่ เต็มสนั่นพันเพื่อนอยู่สัน
เนี่ยไปใส่มา
คนเน่นคนเน่นคนเน่นเบิ่งในข่าวเบิ่งในข่าว
อ๋อ
เน่นเอียดเลยสัน
ว่าจะไปกรุงเทพมา
บอบอบอไปว่าได้ เขาห้ามไปว่าสัน เดี๋ยวไปน้ำโลกมา เออแล้วแล้วครับผมห้องน้ำ
เดี๋ยวไปไหนหรอ
เฮ้ยจ้า
ติดที่แก่อยู่
ทิดแอร์นะ เอาละ
ยังมามุ่งหลังคาอยู่
เอาละบ่าวหยอง ติดแอร์ใส่ติดแอร์ห้องน้ำนะ
มุงหลังคา
บ่ อันนี้อันนี้อันนี้ ใส่ไปก่อนเนาะ
อันนี้ก็มันก็ใส่ได้อยู่แต่ว่า
โมเดิร์นโมเดิร์น
ยังมาเปิดน้ำให้ใส่นะ
อ๋อ คือว่าเปิดน้ำไม่ใส่ต้องขึ้นทำเรื่องขึ้นก่อนนะเนาะ
เฮ็ดเรื่องไงมันห้องน้ำสุขะถูกสุขลักษณะมันถูกต้อง
บ่บ่บ่
ว่าท่านห้ามใส่น้ำโอ้ห้ามใส่ห้องน้ำเนาะ เสียสวมพันปีว่าจะขุด
มือเดี๋ยวจะพาไปหายามาขาเสือโควิดอยู่นี่
หาโควิดบ่
แมน
ตดใส่มันก็หายแล้วโรคหา
บ่
ตดใส่มันก็หายแล้วโรคหานี่
เอ้ยมาตรฐานมาตรฐานโอ
แต่ก่อนเนี่ยเป็น้โรคหาโรคหาแล้วพูดเขาจับมันอยู่
แรงนี่บ่แรงเลยเนาะ
บ่บ่
อยู่สวนบ่าวยองนะครับผมแรงนี่บ่แรงครับ
น้ำเต็มสายอยู่ครับ
เบิ่งครับผมสายยังได้ลึกแท้
น้ำสมหัวเลยนะ
นี่นะ
แม่น
โอ้บักซีดาพันธุ์หยังคือออกลอยออกหน่อย
อะไรเมล็ดครับลองกัดกินมันก็ได้ บ่ได้ผลบ่ได้ยังครับ
จากต้นนี่บ่ยอง
อะไรครับ
บักซีดา
บอกที่ได้กิมจูอะไรเมล็ด
กิบจู
กิมจูอะไรเมล็ด
บ่
กินแต่เปลือก นี่อะโวคาโดเห็นไหม
ไฮ โอ้
ตายเนี่ยบ่ตายเนี่ย
บ่ตายหรอกพื้นเมืองหนาว เออเอาเขาเร็ว
อะโวคาโด ปลูกเมล็ด กินเม็ดมันก็ปลูกเกิด
โอ้อันนี้ปลูกเองแม่นอนนี่
อันนี้ก็เพาะเม็ดจาก
พอเอง
มันก็เกิดเองมันนะปลูกเอง
มาตรฐานแล้ว
ที่รอมารอเดี๋ยวมันห่อนบางใบมันไอ้มันนั่นขนาดหดน้ำได้เนี่ย เอาให้กลัวมันเกิดก่อน
ไอ้อันนี้ก็บะเขือขึ้นมามายังเขือเทศบ่
ไอ้ บอกว่านี่บอกอ่ะอ่ะปูทงโถเอาใครกินบ่เนี่ย
<coughs> อ๋อบัก
ทงโถเนี่ย เพื่อเด็กหน่อยสมัยก่อน
บักดอกดินนะ
บอกไอ้ทงโถเอาทงโถ
อ๋อ
นี่เห็นหลุมใหม่ได้เนี่ย หดน้ำไม่หลุมเลย
โอ้ขลังมันบรรยากาศทุเรียนให้ไอ้ทุเรียนโอ้
เรียนเรื่องตายแล้ว อันนั้นบอกกอกน้ำ
<coughs> บกกน้ำรอจากต้น
กะทิเพาะไว้หลายๆนี่ก็
รอจากต้น
แจกแจกกันเบิดกันปลูกต้นเดียวนี่
รอจาก บ่โอ้คืออยู่คืออยู่คืออยู่
ปลูกต้นเดียวก็ใหญ่ต้นเดียวเห็นบ่เนี่ย
คือแล้วคือแล้วคือแล้วอย่าไปปลูกหลายเถอะ
บ่ไม่ได้ปลูกหลายแต่ว่าอยากปลูกก่อนหน้า
แต่พันเหมือนก่อน
เอาไปไว้เฮือนว่าบ่ได้เอามาคนบ่ได้คนมา เอามาให้เขาก็เอาไปปลูก
<laughs> มาตรฐานแล้วเอาเบายังมือนี่พอได้ไอ้เฮ็ดอันนี้
เอาไปให้บ้านน้องปลูกน้ำเด้
มือนี้เรากออยู่ตัวนี้
พอก็แพ ห้องน้ำไว้ห้องครัว
โอ้ของครัวครับผมคลาสสิก สุดยอด สุดยอดสุดยอด ก็นอกเครื่องในบ่าวหยอง อ่าครับผมวันนี้บ่าวหยองก็มารอเล่นสวนบ่าวหยองครับผมมาเบิ่งบรรยากาศครับผม ยามแลงครับผมมาขอมะเขือเทศ มาเยี่ยมบ่าวหยองครับผม
อยู่แบบพอเพียงพอกิน
เบอร์มาตรฐานโอ้
กินปลากินปลา
แล้วแล้ว หนีโควิดครับผม อ่า ตอนนี้หนีโควิด มาอยู่ทุ่งนาครับผมมาอยู่สวนตอนนี้มาเลยก็เลยมาเยี่ยมส้มครับผม โอ้มันกระเสท้อนตัวนี้บ่าวหยอง
ว่ามันมางามเลยไหม
โอ้ยสำนักแล้วมันออกหัวใหญ่แล้วบ่าวหยอง
มันถือว่าเป็นโต๊ะรุ่นตัวนี้
ที่จะเป็นตกดีแล้วบรรยากาศ
นี่นะโอ้ อากาศนะ มันห่อนในเข้าทายแล้วเนี่ย
เขาท่าวะ
ยอด ปูไปปกติก็บ่เฮ็ดนี่
ไทยบ้าไหน
ตัวผ่า
ตัวผ่านะ โอ้ยแรงกว่านี่บ่าวหยองเอายังไม่มีเม็ด ฝุ่นเด้ทั้งฝุ่นมันออกเป็นหมากลายมันบ่
บ่บ่ค่อยนี่บ่เต็มมันหน่อย
โอ้ใส่พื้นที่เกิดประโยชน์มาทุกงานเลยตัวนี้
เหลือแต่งานนี่แหละเอาให้งัวเอาให้ควายกิน
ใช้งานได้งานนี้เนาะ
เอาหญ้า ให้ควายให้งัวกิน
ตอนแรกว่าแซวแหมันน้ำแล้ว
เอามาอย่างเงี้ย
มันคำแล้ว
เบ็ดที่เราเลยตัวตรงป่า
<laughs> เออ
เนี่ยมันทางงมันเอาหญ้าที่ยังเนี่ยมันตลาด
มันเร็วเนาะ
โอ้มันดูดออกเลยเลย
ต้องต้องต้องเจ้าของซ้ายยังเอาได้เนาะ
บ่เอาได้ทุกคนนะแต่ว่า
บ่ บ่บ่แม่นเจ้าของซ้ายนะเจ้าของซ้ายมืออาชีพนะ
เออเบ็ดติดอย่างเดียว
<laughs>
มันกล้วยอันนี้กล้วยกล้วยแดงนั่นนี่
กล้วยแดง กล้วยป้าบ่
บัวกล้วย อยู่นี่มีหลายพันธุ์นั่น กล้วย
ให้ว่ากล้วยมาจากผู้ใด พันธุ์ใดพันธุ์ไอ
พนมมือไหม ไอ้เป็นลูกคือมือ
เอามาจากผู้ใดก็ตะวันบ่
แมน พูนโกคน
บ่
ไอ้ที่ออกยี่ออกเงินมา
ทั้งพูนฮอดยังมาหยอง
เป็นฮะ
ทั้งพูนฮอดแล้วบ่
ยังแต่ว่าจะซองนี่พ่อ
อืม
มือละน้อย
ไอ มือละรอบ
มันจะไปหดหลาย
ไอเอียงนั่นเอียงนั่นต้นเอียงนั่น
ตัวนี้นะ
แม่น
อันนี้ บอก บอกกีฬา ปลา
แม่นบ่
เกิดเองมัน
ต้นนี้หยังว่าแต่ต้นกระท่อม
พูดดิบอกว่าสีดาปลาตัวนี้
อ๋อ
อันนั้นใบกะเพราอยู่หุ่นเป็น นี่ใบกะเพรานำ กะเพราต้มไก่แซ่บแซ่บ
โอ้กล้วยเพิ่นงามนะครับผม กล้วยรอดแรงในถือว่าสุดยอดแฮงครับผมเบิ่งพดจนว่าบ่มีตายพ่ายบ่มีหยังเลยเนาะ
บัวบัวอันนี้มีสูตรมีสูตรมีสูตร
เบิ่งรอบสวนครับ มีสูตร
ของน้องมีสูตรเด้
มีสูตรเนาะ
แม่น
มีสูตรอีกแล้ว
มันมีใต้ไพ่แล้วเนาะ ตัวพุ่นน่ะบ่ได้บ่ได้หัวหน้าจะตาย
หายแต่ไหนทุกคนนะ
นั่นนั่นนั่นสองต้นน่ะสายยางบ่ฮอด
นี่นะ
สายยางบ่ฮอด
โอ้
บ่ตายไฟหรอกแต่ว่ามันตายแรง
สุดยอดครับผม บรรยากาศครับพี่น้องเอ้ยหนีโควิดมาอยู่ตรงไหนตรงหน้า นี่แหละบรรยากาศบ้านเฮา โควิดกับโควิดเถอะบ่าวยองวะ ไม่ได้สนใจมันดอกว่าท่าน มาอยู่ตรงหน้าหรอครับผมมันน่ามาพอดอก
มันเดี๋ยวจะมาหอดอยู่นี่นี่
นอกจากอีเกียอะไรชีวิตมาหอดเนาะ
หางเจ้าของไว้อยู่นี่ หางเจ้าของไว้อยู่นี่
ครั้งอย่างนี้เล่นวะ อ้าวครับผมบรรยากาศรอบๆครับ เก็บรอยเก็บมะเขือครับผมสวนบ่าวหยองครับ พูนของฮดอยู่ครับ เออเขือเทศ
อ่ามันแล้วมาหาตำหูกินเนี่ย
ตามไปใช้สวนนะ ตามสวนในสวนเลยนะ
เด้บ่ฮูก็มี
ไฮ
ไอ้ต้น พูดนี่พูด
โอ้โพดพุ่นโอ้มีผงในโพดอีก
พกก็มีสากก็มีปลาแดกก็มี
หุงกรอบปะ กรอบปะ
โอ้กว่าแล้วเนาะ
โอ้พุ่นที่โพดพุ่น
มาตรฐานเลย
อ่า โอ้เขือเทศจะได้หลายเถอะปะหยอง
มันแดงๆมากูเอานั่น
ไฮ
มันชุกๆมัน
นี่นะ ปลูกน้อยนึงก็กินมาเมื่อเนาะ
เก็บไว้นั่นน่ะ มาละมาเลยนั่น
โอ้ยมาลาบ่
มันผมเลย
โอ้พุ่นครับผม โอเคครับผมพี่น้อง มาตรฐานครับผมสวนบ่าวหยองครับ เอาบะไรดอกบ่าวหยอง เอาพ่อต้มต้มพ่อมันหอมหอมอ่ะ เนี่ย
อืมหกสาม
โอ้ใจหน่อยก็ได้ผู้สาวมาอยู่สวนแล้วเนาะ
โอ้ผู้ใดล่ะ
จากแล้วบรรยากาศเลยเนาะ
ผู้ใดเป็นผู้ส่งไล่
เฮ้ยบ่าวหยอง
ผู้ใดเป็นผู้ส่งไล่
บรรยากาศบรรยากาศหามาตัว
โอ้ย
ผู้ใดโศกไรก็ซ้ำตัว
ผู้ใดเป็นผู้ส่งไล่คนนี้
จะได้ไงเฮาได้ ขึ้นสวรรค์ก่อนแล้วเนาะ
โอ้
<laughs>
มาคือสวรรค์
เออ
เออ
ขึ้นสวรรค์คือสิเมื่อยขึ้นสวรรค์ในกันผู้
เหรอ
เฮ้ยละวันหัวแล้วบ่าวหยองวันหัวแล้วนะ
มาแล้ว
บ่ทันแล้วครับผมโอ้น้ำจะได้เร็วครับแท้ โอ้เจาะบาดาลไหมบ่นี่
ไม่ไม่เลย ล่าสุดเลย
โอ้
ตัวคนก็ได้แล้วนะ
ขีดตัวใดเลยตัวนี้ครับ จักนิ้วหกนิ้วบ่
มองเหนียวมองเหนียว
โอ้ครับไปเยอะมาใส่นอ มาแต่เลี้ยงควายตัวนี้ครับผมพี่น้องโอเคครับผม มาเยี่ยมสมบ่าวหยอง ให้ฮดฮอดบ่
ถ้ายากไป
หาสายยางมาต่อ โอ้คือมีบักเขือเครือบักแตงโม
อ๋อ อ่าพันนี่กินละค่ายถิ่นเนาะมาเกิดเลย
อ๋อ
เงา
โอ้แรงๆปานนี้มันก็หูเกิดเนาะ
มันเกิดในในในทราย
ในไส้นะ
น้ำซึมบ่อทราย
เออว่ะสุดยอดบ่าวหยอง
น้ำซึมบ่อทราย